สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอินนะครับผมณสวนมะพร้าวน้ำหอมช่างอินนะครับ กับช่องรายการชีวิตติดสวนครับผม กับสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม วันนี้จะมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ทำยังไงมะพร้าวน้ำหอมถึงติดลูกดกภายใน3 ปีนะครับผม ก็ชมต้นกับ มะพร้าว ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมช่างอินก็3 ปีนะครับ3 ปี 2 เดือนนะครับ ติดลูกก็ตามที่เห็นครับ ตามนี้เลยที่ ได้ถ่าย ให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับผม สวนก็อยู่หน้าอำเภอเดชจังหวัดอุบลครับนะ เป็นภาคอีสานครับที่นำมะพร้าวน้ำหอมมาปลูกนะครับผมได้3 ปีนะครับกับอีก2 เดือนนะครับ ตอนนี้ ก็ตั้งแต่แรกก็ เริ่ม ติดตั้งแต่ปีกับ10 เดือนนะครับผมเริ่มติดลูกนะครับ ก็มีต้นที่ยังเพิ่ง ติดลูกแต่ยังไม่โตก็มีนะครับผมก็ จะมาเสนอเกร็ดความรู้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆครับวันนี้จะใช้เวลาแค่ไม่นานนะครับ เพราะว่าผมก็มีงานอยู่ ก็เก็บความรู้เลยแรกๆเลยมะพร้าว เขาบอกว่ามะพร้าวเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำ แต่กลับกันนะครับ ผมคิดว่ากลับกันเลย กลับหน้ามือเป็นหลังมือมะพร้าวเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ แล้วไม่ได้ต้องการน้ำผ่านด้วยต้องการน้ำที่แช่ด้วยนะครับผมแต่ไม่ใช่ น้ำที่ว่าเปียกโคลนอยู่ตลอดอย่างเช่นของผมนี่จะเริ่มจากเป็นคลองก่อนนะครับอีสานเรามันจะไม่มีคลองเนาะก็ขุดลอกคลองขึ้นมานะครับ แรกๆเลยก็คือมะพร้าวต้องการน้ำแน่นอนครับ นะครับสองนะครับ เริ่มการปลูกเนี่ย ผู้ปลูกต้องบำรุงตั้งแต่แรกนะครับไม่ใช่ว่ามะพร้าวโตขึ้นมาแล้วจะมาเอาปุ๋ยเอา ปุ๋ยคอกเอาขี้วงขี้วัวมาใส่แล้วมันจะติดลูกไม่ใช่นะครับคิดผิดนะครับไม่ใช่ว่ามันโตแล้วค่อยมาบำรุงนะผิดครับข้อ2นี่คือคุณต้องดูแลและบำรุงของมาตั้งแต่ตอนปลูกเลยแรกๆเลยนะครับ สังเกตดูว่าต้นมะพร้าวของผม นี่แค่3 ปีนะคนมาเห็นเขาบอก5 ปี ใจขาดครับ3 ปีครับมะพร้าวผม นะครับมะพร้าว3 ปีได้ต้นประมาณเนี้ย คนที่เขามาเห็นเขาบอก5 ปี ไม่ใช่ครับก็คือ1มะพร้าวต้องการน้ำ2คุณต้องบำรุงเขาตั้งแต่แรกนะครับ พอถึงเวลาปี2 ปีแล้วเขาจะเริ่มให้ลูกก็ปล่อยปล่อยปล่อยเขามาก็บำรุงออกมาเรื่อยๆครับพอ3 ปีอย่าไปบังคับให้เขาออกลูกก็คือภายใน3 ปี เขาจะ ติดลูกเองครับ <coughs> ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะติดเอง นะครับ <coughs> ไม่จำเป็นต้องไป ฉีดนู่นนี่นั่นแล้วบำรุงแค่รักษาไม่ให้พวกด้วงพวกอะไรเจาะ ยอดนะครับ ดูแลเขาแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำให้ สม่ำเสมอนะครับเนี่ยนะครับ3 ปีนะครับ อันนี้ก็3 ปีเหมือนกัน แต่เขาโตแค่นี้นะครับผม ก็คิดว่าจะติดดินอยู่ต้นนี้นะครับ ก็ตอนแรกๆที่ถ้าใครติดตามช่างยินตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นแรกๆเลยว่า มะพร้าวที่ผมออกอ่ะปี10 เดือนอ่ะ ติดดิน มีประมาณอยู่10 กว่าต้นนะครับ ติดดินเลยนะครับแต่มันก็มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะเตี้ยอยู่ตลอดนะครับมันก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันเขาจะโตตามอายุของเขาขึ้นไปเรื่อยแต่มะพร้าวน้ำหอมนะครับสังเกตดู ข้อตาข้อเนี่ยเขาจะถี่มากนะครับจะไม่เหมือนมะพร้าวแกงบ้านนะครับอันนี้ประมาณนิ้ว2 นิ้วแค่นั้นเองนะครับต่อข้อนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับมะพร้าวน้ำหอมในส่วนที่เขาโตก็คือเขาเจริญเติบโตเขาได้สารอาหารดีเขาก็โตก็เป็นส่วนของที่เขาโตไปก็ต้องปล่อยเขานะครับ ใครว่ามะพร้าวน้ำหอมมาปลูกอีสานแล้วกลายพันธุ์ไหม ไม่เถียงครับมันก็มีส่วนแต่น้ำหวานหอมไหม ก็อยู่ที่คุณดูแลครับผมโอเคครับอย่างนี้ผมขอจบคลิป ไว้แค่นี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับการดูแลมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมถ้าใคร ถูกใจหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับให้พี่ๆน้องๆเราได้ฟังว่ามะพร้าวน้ำหอมมันต้องการอย่างนี้จริงๆนะครับอันนี้จากประสบการณ์จริงไม่ได้ก๊อปข้อมูลใครมานะครับผมทำมา3 ปีนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องชีวิตติดสวนด้วยนะครับขอบคุณครับผม